และศาลเจ้าพ่อ เจ้าพ่อเทพารักษ์ เจ้าแม่ทับทิม เจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่สวรรค์ แม่พระธรณี พระแม่คงคา และแม่ย่านางเรือ แม่ระวังทอง วันนี้ ครอบครัวของข้าพเจ้า จะขออนุญาต นำอังคาร บอกชื่อจริงนามสกุลจริงคนตายครับ ถ้าเขามีทุกข์ ขอให้เขาพ้นทุกข์ ถ้าเขามีสุข ขอให้มีสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป ครอบครัวของข้าพเจ้า ขอซื้อที่ดิน เป็นทุนทำมาหากิน และต่ออายุไข ทั้งในภพนี้ และในภพหน้า สาธุ ครับเดี๋ยวญาตินะครับเอาธูปปักลงในกระถางเลยครับแล้วก็ก่อนเราจะลงเรือกันวางตังซื้อที่ซื้อทางให้กับคนตายเข้าไปลูกหลานพี่น้องที่มาวางได้ทุกคนนะครับเราจะวางให้ใครก็วางให้เกินอายุคนตายเข้าไว้เพราะถือว่าต่ออายุและเปิดทางน้ำให้เขาทางอันนี้เหมือนญาติขับคุณไม่ก็เรือครับเรือก็จะเป็นกองกลางทำบุญให้คนตาย เราสมมติว่าเราจะวางไว้ให้ห่อหนึ่งเราก็เรียกชื่อเขา ได้ห่อผ้าขาวครับ ได้ห่อผ้าอะไรครับ ครับแล้วใครจะวางก็วางได้เลยครับ